ด้วยสภาพแวดล้อมค่ะสภาพแวดล้อมนี่คือ ก็เป็นส่วนตัวทีนี้ทำงานในเมืองมาพักอยู่ข้างนอกก็รู้สึกสบายอันนี้คือความชอบ นานแต่ <laughs> ประมาณสักสองสามได้อยู่ คือ อยากเป็นในส่วนของตัวเอง กั้นใจนิดหน่อยแต่ว่าเราได้เป็นบ้านของตัวเอง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท หกพัน
หก
ก็เลือกอันดับแรกต้องมาดูก่อนมาดูบ้านดูแปลนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยถูกใจที่ชอบแล้วก็จองเตรียมเอกสารเตรียมภาระอะไรที่เราเคยมีก็ให้มันเบาลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับฝากถึงคนที่อยากต้องการจะมีบ้านนะคะนี้ก็ ให้ติดต่อกับทางพี่รันได้เลยจะมีเบอร์ติดต่อที่อยู่หน้าเพจได้เลยถือว่าบริการดีค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ